สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยอยู่ที่กมสิบเอ็ดดูจักรมารอถ่ายรถขบวนเก้าพร้อมกับริ้วขบวนพิเศษ QSY ห้าสองสองแปดแล้วก็ทิ้งห้าสองศูนย์เก้าไว้ก่อนหลังจากนั้นห้าสองศูนย์เก้าก็ถึงจะวิ่งตามไปที่เชียงใหม่ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยอยู่ที่กมสิบเอ็ดนะฮะ วันนี้มีริ้วพิเศษที่ แทบจะไม่เคยเห็นนะฮะ รถ QSY จับคู่กับตู้ JR สีแดงเทา ซึ่งโอ้โหมันเข้ากันมากครับ แต่ว่า อันนี้เป็นแค่ขบวนทดลองนะฮะจริงๆขบวนนี้ก่อนหน้านี้มีคนอยากให้เอาไปทำขบวน ท่องเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ แต่ว่าไม่ได้ใช้นะฮะใช้แค่ฮิตาชิลากไปเขื่อนป่าสัก วันนี้ได้เห็นกับตาแล้วนะครับว่า QSY เมื่อคู่กับตู้ JR แล้วสวยเหลือเกิน แล้วความแปลกเพิ่มเข้าไปอีกครับตู้นี้จะพ่วง ไปกับขบวนเก้าครับก็คือรถ ซี เอ็น อาร์ ขบวนเก้าอุตราวิถี กรุงเทพอภิวัตรไปเชียงใหม่ ต้นทางกรุงเทพอภิวัตร ปลายทางเชียงใหม่นะครับ นี่ก็ถือว่าไม่เคยเห็นอีกเหมือนกันปกติขบวนรถ ซี เอ็น อาร์ นี่จะไม่มีอะไรมาพ่วง เสริมต่อท้ายอะไรนะฮะเพราะมันไม่เข้ากันเลย แต่อันนี้จะเป็นรถจัดเฉพาะนะฮะเพื่อเอาไปทดสอบ โดยมี QSY ห้าสองสองแปดนะฮะคันที่ คันที่สองนะครับ คันแรกก็จะเป็นรถนำ พ่วงพหุกันไปสำหรับขบวนนี้ ก็จะ เดินทางออกจากกรุงเทพอภิวัตร สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที ตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะฮะมา จอด ตั้งริ้วขบวนรอ รอเพื่อจะทำขบวนขึ้นไปที่ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตร ซึ่งตั้งแต่ส่วนตัวผมถ่ายมานะไม่เคยเห็นตู้นี้พ่วงกับตู้ อ่า ซี เอ็น อาร์ เลยถือว่าแบบว้าวมากๆนะฮะ ต้องรอดูตอนวิ่ง ขึ้นไปสถานีกลางอีกทีหนึ่ง แล้วก็ตอนวิ่งออกจากสถานีกลางอีกทีหนึ่งนะฮะน่าจะขึ้นไปรอถ่ายที่ช่วง สถานีวัดเสมียนหรือว่าสถานีจตุจักร มองไปทางโน้นอีกแวบหนึ่งนะฮะ ข้างหน้าน่าจะเป็นห้าสองศูนย์เก้าแล้วก็ห้าสองสองแปดเป็นรถจาก QSY ล็อตที่สองนะครับที่ทำขบวน หัวที่ถอดไว้ก็ถอดออกแล้วก็ให้หัวห้าสองสองแปดนะครับรถ QSY ล็อตที่สอง ลากขบวน ตู้ JR สามตู้แล้วก็ริ้วขบวนของ รถ ซี เอ็น อาร์ นี้ทั้งหมดนะฮะขบวนเก้าไปที่เชียงใหม่เสร็จแล้ว ขบวนที่ถอดหัวรถจักรที่ถอดออกก็จะเดินตามหลังกันไปอีกทีหนึ่ง ทางด้านโน้นนะครับมีฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งหก วิ่งเข้าไปในย่านนะครับ ส่วนทางนี้นะเป็นรถชานเมือง อัลสตอมสี่สามศูนย์ห้า กรุงเทพแก่งคอย อาจจะขบวนสามสี่หนึ่ง กำลังผ่านกมสิบเอ็ดนะครับ ส่วนทางนี้ครับไม่ไปออกไปแล้วนะนี่ ลากขึ้นไปสถานีกลางแล้ว สรุปไม่ได้จอดค้างคืนที่ลำปางนะแต่จอดปลดหัวก่อน นี่ครับเขาเขียนไว้ตู้จัดเฉพาะนะฮะ สวยเหลือเกิน แล้วตู้แดงเข้ากับหัวรถจักรแดงๆเป็นรถบนทปสองศูนย์หกนะคันแรก QSY ห้าสองสองแปดจะลาก ทดสอบไปเลยนะฮะ ส่วนห้าสองศูนย์เก้าก็จะปลดหัวที่ ลำปางหลังจากที่ห้าสองสองแปด หลังจากนั้นห้าสองสองแปดนะก็จะลากรถ ทั้งขบวนนั้นไปเลย แล้วก็ทิ้งห้าสองศูนย์เก้าไว้ก่อนหลังจากนั้นห้าสองศูนย์เก้าก็ถึงจะวิ่งตามไปที่เชียงใหม่ ตอนนี้ถูกลากขึ้นไปข้างบนแล้วครับ ผมอาจจะพูด ตื่นเต้นนะตื่นเต้นดิ <laughs> พูดสับไปวนมาจริงๆก็ไม่มีอะไรสับเปลี่ยนหมุนเวียนหรอกห้าสองศูนย์เก้าจะถูกถอดออกที่ลำปางนะครับ แล้วก็ห้าสองสองแปดนั้นก็จะลากขบวนนี้ทั้งหมด ไปถึงเชียงใหม่เสร็จแล้วขบวนไอ้รถหัวรถจากห้าสองศูนย์เก้าก็จะวิ่งตามไปเหมือนเดิม ตอนนี้ลากขึ้นไปที่ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรแล้วนะฮะ ส่วนขากลับจากเชียงใหม่ก็คือหัวรถจาก QSY ห้าสองศูนย์เก้า ก็จะทำขบวนกลับตามปกติ ก็เดินทางขึ้นไปรอรับผู้โดยสารที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่สถานีจตุจักรมารอถ่ายรถขบวนเก้าพร้อมกับริ้วขบวนพิเศษที่มี QSY สองหัวแล้วก็ตู้ JR นะฮะ ตู้นอน JR สีแดงๆ สวยๆ มากๆเลย พอเดินข้ามทางมานะ ที่นี่มี ขนม นมเนยขายข้างล่างน่ากิน เรา เราก็มาขึ้น บันไดเลื่อนครับ สูงชันเสียเหลือเกิน มองไปเราเห็นป้ายสถานีจตุจักรนะ ไม่เกี่ยวอะไรกับจตุจักรเลย เดิมทีที่นี่เขาจะตั้งชื่อว่าสถานี กมสิบเอ็ดนะฮะ แต่ว่าถูกเปลี่ยนไปให้มาเป็นสถานีจตุจักร ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับจตุจักร <laughs> ขึ้นมาแล้วเราก็จะมาซื้อตั๋วโดยสารนะครับ ขึ้นไปรอดักรถ QSY กับขบวนเก้านะที่มีรถ QSY ล็อตที่สองที่จะไปทดสอบด้วย สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีฮะตอนนี้ เราขึ้นมาที่สถานี จตุจักรครับ มีรถไฟฟ้าสายสีแดงผ่านเข้ามา สถานีจตุจักรที่นี่นะ มีรหัสสถานีว่า อาร์ เอ็น ศูนย์สอง นะครับ เป็นสถานีรถไฟฟ้าในเส้นทางของสายสีแดง สายธานีรัตยา ตัวสถานีนั้นยกระดับเหนือถนนกำแพงเพชรสองนะ อยู่ในพื้นที่แขวงจตุจักรเขตจตุจักรกรุงเทพ เปิดให้บริการ สอง สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เดี๋ยวว่าง เนี่ยรถนี้ออกแล้วเนี่ย
ตอนนี้รถโดยสารสายสีแดงก็จอดอยู่ โครงสร้างของที่นี่เป็นทางยกระดับนะครับ แล้วก็รูปแบบชานชาลาก็เป็นด้านข้าง มีสองชานชาลา รถยังไม่ออกนะฮะ ที่นี่ก็อยู่ตรงถนนกำแพงเพชรสองนะ อยู่ใกล้กับสถานีจ่ายไฟฟ้าย่อยจตุจักร ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย แล้วก็ สถานีจ่ายไฟฟ้าต้นทางบางซื่อของการไฟฟ้านครหลวง แผนงานเดิมของที่นี่นะครับ ในส่วนของสถานีจตุจักรเนี่ย เขาจะตั้งชื่อว่าสถานีกมสิบเอ็ดก็เพื่อให้สอดคล้องกับป้ายหยุดรถไฟ ของนิคมรถไฟกมสิบเอ็ดด้านล่างนะครับ แล้วก็จะเหมือนสถานีอื่นๆในโครงการ แต่ว่าในช่วงสุดท้ายของการก่อสร้าง ของการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ประกาศยกเลิกการใช้ชื่อป้าย ว่าเป็นป้ายหยุดรถนิคมรถไฟกมสิบเอ็ดลง ก็ทำให้เป็น รางหลีกเข้าศูนย์ซ่อมบำรุงอย่างเดียวข้างล่าง ส่วนข้างบนก็เปลี่ยนเป็นสถานีจตุจักร ก็ตามนี้ ตอนนี้ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีนะ รถไฟสายสีแดงสวนมา ภาวนามากเลย อย่ามาตอนที่รถขบวนเก้าออกมา เพราะว่าเรามารอขบวนเก้า ขบวนเก้ามีหัวรถจาก QSY สองหัว พ่วงกันมา ก็คือ QSY ห้าสอง ศูนย์เก้า QSY ห้าสองสองแปด ซึ่ง จะพ่วงพหุกันไป แล้วก็มีตู้ เจ อาร์ สีแดงนะฮะ อีกสามตู้ พ่วงกันไปอีกทีหนึ่ง แล้วก็มีตู้ ซี เอ็น อาร์ นะฮะ รถขบวนพิเศษ อุตราวิถีเนี่ย เป็นอะไรที่พิเศษมากๆ ไม่เคยเห็น แต่ว่ารถตอนนี้ จอดแล้วก็พร้อมออกแล้วครับ ไปเร็วๆเลย เพราะว่ารถ กำลังมา รถ QSY กำลังมาครับ มาก็เอาซะหัวค่ำนะฮะ เป็นตู้เป็นริ้วขบวนที่เราไม่เคยเห็น ริ้วขบวน เจ อาร์ สีแดงสามตู้ ปกติก็ไปใช้ทำขบวนท่องเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ แล้วก็ใช้หัวรถจักรฮิตาชินะฮะลากไป หลายคนบอกว่าอยากเห็นหัวรถจักร QSY ทำคู่กับตู้ เจ อาร์ เพราะว่ามันสีแดงเหมือนกัน สวย วันนี้เขาทำแล้ว <laughs> แต่ แต่ว่าเป็นขบวนทดลองนะฮะ เป็นรถ running test คันแรกจะทำขบวน รถ อุตราวิถีขบวนเก้าก็คือ ห้าสองศูนย์เก้า คันที่สองก็คือ รถ ห้าสองสองแปด ซึ่งเป็นรถ QSY ล็อตที่สอง จากนั้นก็พ่วงตู้ เจ อาร์ อีกสามตู้ แล้วก็เป็นตู้รถ ซี เอ็น อาร์ ของขบวนเก้า ก็จะเดินทางไปที่เชียงใหม่นะ แต่ว่าเมื่อไปถึงลำปาง เขาจะถอดหัวรถจาก ห้าสอง ศูนย์เก้า ไว้ที่ลำปางก่อน แล้วก็ให้รถ ห้าสองศูนย์แปด นั้นทำ Running Test นะฮะ ลากขบวน รถ เจ อาร์ สามตู้แล้วก็รถ ซี เอ็น อาร์ อีก ทั้งขบวนเลย ไปถึงเชียงใหม่ จากนั้นรถ QSY ห้าสองศูนย์เก้า ก็ถึงจะเดินตามหลังไปที่เชียงใหม่อีกที ตอนนี้ขบวนรถมาแล้วครับ อือหือ เราจะได้แค่แวบเดียวนะ QSY สองหัวครับ โอ้โห วิ่งเร็วๆยาวๆครับ ไปแล้ว นี่ครับ เห็นแดงๆนั่นแหละ มันเร็วมาก บางทีมองไม่ทันนะ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย วันนี้ก็รายงานเพียงเท่านี้ครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ